สวัสดีค่ะนีน่าอีกแล้ววันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการบริหารหน้าท้องเพียง10 นาทีอีกแล้วด้วยท่ายืนนะคะด้วยท่ายืนโอเคมาเริ่มท่าแรกกันเลยก็เริ่มจากต้องมีอุปกรณ์ดัมเบลหรือว่าจะเป็นขวดน้ำหรือก้อนหิน <laughs> เลยก็ได้นะคะที่หนักประมาณเนี่ย5 กิโลกรัมหรือ5 พาวหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็เริ่มเลยท่าแรกนะคะ เอาถือไว้อย่างนี้ไว้ข้างๆอย่างนี้นะคะเอามือจับไว้ที่ท้ายทอยแล้วก็ยืนให้ขาชิดกันนะคะให้ตัวตรงๆนะก็โยกไปข้างๆอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ทำ ข้างละ20 ครั้งดีกว่าเนาะ โอเคสมมติว่าครบ20 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนท่านะคะ เปลี่ยนท่ามือจับไว้อีกข้างนึงก็ถือไว้อย่างนี้ก็เอ็นมา ข้างๆอันนี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องโอบลิกข้างๆนี้นะคะ ให้สะโพกอยู่กับที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะให้ดูท่านี้ ข้างๆ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มท่าต่อไป ท่านี้อีกเหมือนเดิมใช้มือจับดัมเบลข้างบนแล้วก็ข้างล่างอย่างนี้นะคะท่านี้เคยทำให้ดูแล้วเอาไปข้างๆอย่างนี้ แล้วก็ยกขาขึ้น ก้าวขาไปข้างๆยกขาขึ้นเป็นการ เหมือนปั้นกล้ามเนื้อบิดหมุนตัวนะคะให้เป็นก้อนมากขึ้น ทำสัก10-20 ครั้งก็แล้วแต่ โอเคสมมติว่าทำ10 ครั้งแล้วนะครบข้างนี้อีกข้างหนึ่งยืดขาไปข้างๆอย่างนี้ ยกแขนขึ้น ก็บิดตัวมา นี้นะ โอเค alright ท่าต่อไป โอเคท่านี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะมีแค่มือกับขา <laughs> เราก็เริ่มจากเอามือประสานกันไว้ข้างหน้านี้นะคะให้ตั้งฉากกับพื้น ก็ยกขาขึ้น ข้างๆสองข้าง โอเค เราก็ทำอีกข้างหนึ่ง โอเค แล้วท่าต่อไปก็ อันนี้ก็มือไว้ข้างๆหลังตรงท้ายทอยนะคะ ก็ยกหัวเข่าขึ้นให้ โน้มศอกลงมาแตะที่หัวเข่านะ อย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็จริงๆวิดีโอพวกนี้นีน่าก็แบบ เหมือนทำเผื่อแผ่เพื่อนนะ ให้ทำตามได้ไม่แบบว่าไม่หักโหมมากเกินไปข้างต่อไป เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค alright next ยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็ ก้าวขาไปข้างหน้าอย่างนี้ ขมวหน้าท้องไว้เลยนะคะ อันนี้มันไม่หนักมาก ทำได้หลายๆครั้ง พอสมมติทำข้างเดียวเสร็จแล้วนะ เราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง ยกขาให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ก็เอา มือแตะที่ปลายเท้า แล้วพอฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ ก็ทำแบบสลับกัน เอ้ย ไม่ใช่ สลับอย่างนี้แหละ โอเค แล้วก็สลับอีกข้างนึง ก็ทำท่าพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะช่วย บริหารตรงนี้ให้ดูว่าอยู่ยังไง เนี่ยนะคะ มันก็จะแบบ เนี่ยขมว ให้เห็นว่ามันเป็นลายยังไงนะ เนี่ย เวลาเราก้มแขนก้มขาลงนะ เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย เวลาเรายกขาขึ้น โอเค อันต่อไปก็เราจะใช้ดัมเบลนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ขวดน้ำ ยกไว้ข้างหน้าอย่างนี้ ให้ดูข้างๆ ยกไว้ข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็สกิปขาขึ้น ยกไว้ตรงๆนะคะ เขม่าหน้าท้องไว้ท่านี้จะได้ผลมากเวลาที่เอาเท้าลงนะก็ให้เอาปลายเท้าลงก่อน อันนี้ ถ้าทำให้ถึง20ได้ยิ่งดีนะคะ โอเค ทีนี้สำหรับคนที่ คิดว่าแขนแข็งแรงนีน่าก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนาะ <laughs> ก็ ให้ยกไว้ที่หน้าอกได้เหมือนกัน ถ้าไม่งั้นก็ไปข้างหน้าอย่างนี้ยกไว้ที่หน้าอกก็ไปเร็วหน่อยนะ นี้ โอเค alright ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะท่าต่อไปก็ให้แยกขา ออกแล้วก็ ย่อขาลงแล้วก็ ให้ดัมเบลไว้บนหัวตรงกลางนะคะก็ไปข้างซ้าย เมนไปทางขวาก็ไปข้างซ้าย ให้ตัวอยู่กับที่นะคะ เขม่าท้องไว้ให้หน้าท้องแน่นๆนะคะ อันนี้จะได้ทั้งช่วงขาและช่วงท้อง กดลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ โอเค alright ท่าต่อไปนะคะก็จะเสร็จแล้วอันนี้เราก็จะ ได้พักขึ้นมาหน่อย เหมือนเดิมก็แยกขาออกจากกัน ก็ยกขึ้นข้างนี้ แล้วก็หมุนมาข้างซ้าย ก็จะได้ช่วงนี้นะคะมันจะได้หมุนตรงช่วงโอบลิกตรงหน้าท้องแล้วก็ตรงใต้นม ก็ยืนขึ้น หมุนเท้ามาด้านนี้ ยืนขึ้น หมุนเท้ามาด้านนี้บิดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็อันนี้ทำไปเรื่อยๆเพราะว่า จะ จบละ เหงื่อไหลเหงื่อไหล โอเค alright ก็ แล้วแต่นะคะอันนี้ ใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อยก็ใครที่ขยันทำก็ได้เยอะใครที่ทำน้อยก็ได้ไม่ค่อยเยอะ <laughs> โอเคก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ